สวัสดีครับ ผมเดาฟามิงโก้ วันนี้ผมจะมาทำ ข้าวผัดกันนะ
เริ่มจากเอาหม้อหุงข้าวมานะครับผม จากนั้นก็ตักข้าวใส่นะครับผม แล้วก็โอ้โหไอ้เหี้ยมดนะครับ โอ้โหคักขนาดครับ ตักข้าวใส่ครับผม อย่าไปสนใจครับ ปิดฝาครับผม แล้วก็มาล้างน้ำ10น้ำนะครับผม นะครับผมนะครับนะครับผม นะครับล้างน้ำ10น้ำนะครับ ให้ไอ เม็ดดำๆนี่มันออกนะ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างมันออก แล้วก็เดินไปนะ ใส่น้ำเปล่าน้ำกินนะครับผม ให้เลยข้าวมานิดนึง แล้วก็เอาไปใส่หม้อนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ผมโอเคแค่นี้แหละครับ
กลับมาดูครับว่าหุง ขนาดไหนแล้วยังโหโคตรร้อนมือครับผม เริ่มจากมาตอกไข่ก่อนนะครับตอกไข่มือเดียวครับ โอ้โหไข่แดงแตกโคตร โอเค เอาใหม่อีกรอบนะครับผมนะครับผม โอ้โหยังแตกโอ้ย นะครับผมโหน่าโมโหมากครับตอนแรกไม่เห็นแตกเลยโอเคมาเปิดหม้อหุงข้าวแล้วก็ตักข้าวนะครับผมเอามาใส่ที่จานนะครับผม จะได้ผัดง่ายๆครับผมเป็นการเตรียมของนะครับโอเคเสร็จแล้วปิดฝาครับผมเอากระเทียมมาสับนะครับผมปอกเปลือกสับเป็นชิ้นๆนะครับผมเสียบปลั๊กนะครับผม แล้วก็ นั่นแหละเปิดสวิตช์นะครับรอไฟร้อนนะครับผมก็กระดิกคิ้วอะไรไปนะครับผมทีนี้ไฟร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันนะครับผมใส่น้ำมันเสร็จปิดนะครับผมแล้วก็ ถูเกลี่ยๆให้รอบนะครับผมแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ โอเคนะครับรอกระเทียมสุกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ใส่ ไข่ไปนะครับผมแล้วขั้นตอนนี้ต้องรีบมากๆนะครับผมเอาไปผัดสักนิดนึงแล้วก็ใส่ข้าวนะต้องรีบๆเลยนะฮะเดี๋ยวข้าวผัดเราจะไม่แบบ texture ไม่ดีไม่สวยเลยครับผมเอาแบบ ไข่มันจะไม่ได้เต็มนะครับผมเนี่ยครับผมใส่ ซอสหอยนะครับผมกับ ก็คือแบบจะปรุงรสตามใจชอบเลยครับผมใส่แค่ซอสหอยกับรสดีนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ แป้งนัวนะครับผมโอเคทีนี้ก็ปิดไฟถอดปลั๊กนะครับผมนะแล้วทีนี้ก็ ผัดต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ให้มันอ้าวเมื่อกี้เห็นอะไรบ้างอ่ะโอ้โหแย่ว่ะข้าวหลุดออกนะครับผมโอ้โหเนี่ยสวยงามครับผม นี่ครับข้าวผัดของเรา โอ้ดูครับรอบๆครับผมนี่เป็นตาแซ่บแท้ เห็นแล้วแซ่บหลายชิมเบิ่งนะฮะผมโอ้โห โอ้ร้อนชิบหายโอ้ยแย่